สวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ ตามแนวทางของ ปู่ธุดงค์จากถ้ำครับ เอฟ ซี ครับผม คลิปแรกแหกมันไปเพิ่นให้มาเม็ดเดียวสามตัวครับ เอฟ ซี ครับผมมาต่อว่าบัดนี้นะครับเนาะเพิ่นสิมีเพิ่มเติมอีหยังบ่ครับ เอฟ ซี ครับผม ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางครับเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับ ปู่ธุดงค์ จากถ้ำนะครับเนาะงวดก่อนเห็นว่าสามตัวกาแตกทั้งสองตัวอีกเข้าคักๆแน่ๆครับ เอฟ ซี ครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ ขันมากกระจัดขันขัดกระพาน ขันมาขันชอบไปจะเริ่มกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานพอสวัยพารวยผู้ต่อพารวยนะครับ เอฟ ซี ครับผม พอดีปูเพิ่นกำลัง มีงานอยู่นะครับเนาะกำลังเฮ็ด อันอยู่ครับ ที่เขาไปหาปูไปฟังเพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับว่าแนวทางของเพิ่น มีเพิ่มเติมอะไรบ่เนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ ไป พอดี เพิ่นกำลังทำงานดูครับเพิ่นที่เทถนนคอนกรีตวสันนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผม
อ๋อจะมีวิ่งอย่าล่ม ตัว จะเรามา เลยออกปั่นที่บอกเลย
นมัสการครับ
สาธุสาธุ
ต่องวด ให้ไปสามตัวเม็ดเดียว โอ้ เอฟ ซี ก็ถามหาวุ่นๆเนี่ยบัดนี้
อืม
เริ่ม เอฟ ซี เริ่มถามหาแล้ว แนวทางของปู่ธุดงค์ จากถ้ำครับ เอฟ ซี ครับผม ต่องวดกะ
งวดว่าหันแล้วไอ้
เออ
งวดก่อน
โอ้บัดนี้เน้นบ่ปูบัดนี้ คือคนละสูตรบ่ปูกับอันตัวแรก เอ้า ลืมเอานั่นมาบัดนี้
อย่างปากกา อยู่นี่มัน
เอ้าอันนี้สูตรไม่บ่ปู
เอาบัวอันนั่นอันให้เบิ่งอันเก่าสันนิดนั่นนี่
เอ้า
งวดว่างหันน่ะจะเขียนเอาตี
ว้าย
โอ้ย
ปูก็ว่ามันอันมันคือเลขตัวเก่าซั่นนี่
เอา เอาให้เบิ่งซื่อๆเนี่ยเนี่ยตัวไม้อ่ะ
เนี่ย โอ้ย ปู่เอ้ยเอามาให้เบิ่งจังได๋เนาะบัดเนาะ
เอ้
<laughs> เพิ่นเบิ่งไปแล้ว เอฟ ซี ก็ได้
ที่
เออ เอา
เฮ้ย
อันนี้คือตัวใหม่ครับ เอฟ ซี ครับผมอืม นะครับเนาะฟังหัน เขียนผิดไปบัดนี่ โอ
ลอง้เขียน
ย เออ เอาเอาไปยัง เขียนใหม่กระดาษเท่าไหร่อยู่ <laughs> อืม
นี่กระดาษ
โอ้ สูตร สูตรนี่บ่ปู
สูตรเป็น
อืม
สองสองหนึ่งหันล่ะ
ครับผมอืม อืม สูตรว่าบางหันละที่สูตรแตกสามตัวบ่ปู
อืม แม่น
อืม
โอ้กะวันเจ้าของ
อืม
ซื้อ สามตัวยังไม่ซื้อทั้งผู้ใด
เออ
บ้านนั้น ทั้งบ้านโทรมามีแต่เงินสองหนึ่งตัวนี้ละว่าซั่น
เออ
สองสองหนึ่งให้ผู้ใดเนาะบ้านว่า
อืม
โทรไปจันทบุรี บ่มีแล้วมีแต่สองหนึ่งปูนะเอา โทร เข้ากรุงเทพก็ว่ามีแต่เกิน
อืม
สองหนึ่ง
เออ
อืมสองสองหนึ่งบ่มีเดี๋ยวนะ
เออ
ลงให้ผู้ใดเนาะบ้านว่า
อืม แม่นอีดีเด้ว่าหันผมก็บ่ได้เด้
อืม
อืม สองสองหนึ่งก็ได้แต่สองหนึ่งตัวเดียวไป
อืม ได้แค่สองหนึ่งเลยเนาะ
เออได้แต่สองหนึ่งได้ว่าหัน
เอ้ยเลขสามตัว
อืม
สามสามหนึ่งโอสาม
อืม
โอสองสองหนึ่งเลย
เอาเลขมันมาตัวเก่าบ่ปูงวดนี่
นั่นละไอ้ เฮ็ดสามสูตรมันก็เมื่อไรคือเก่านี่
โอ
มันคือว่าหัน้
เออ
งวดก้อนหนึ่งก็เฮ็ดสามสูตรก็มาสองสองศูนย์โอสองสองหนึ่งแล้วก็สองสองหนึ่ง
อืม ครับ
ทั้งสามสูตรเอา
อืม
เอามัน เตี่ยวคือว่าเอาวะ
เออ
เรื่อยเห็น โทรไปถาม เอาเอารถพ่อมาถามลูกชาย
เออ
เอารถกันได้ตัวเดียวนะ
อืมได้งวดนี้ได้มาตัวเก่าอีกซ้ำ
<coughs> ได้ตัวเก่าอีกเนี่ย
เออแต่ว่าผิดตั้งแต่ว่าสองเป็นศูนย์
เมียน
อันสองตัวล่างนี่วงกลมตัวใดปู
สองตัวล่าง
เออ
ไอ้ มักไอ้ เรียกตอง
เลขตอง
อืม
เลขเบิ้ล
เรียกเบิ่งเลย
อืมชุ่มนี่ตัวกันที่ปู
แม่น
อืม
ซุ่มเรียกตัวกันนี่สิ
อืม
กับมันนี่ละอันระวัง
ฮะ
ตัวระวังอันนั้นเก้ากับเบิ่นหกนี่ละ
ตัวเนี้ย
อืมอันมันชอบ อยากปิ้นหัวปิ้นนั่น ตะขาเลยเด้
เออ ปินมันไว้ก่อนละปู
นี่
เออก็มันสิปินให้เฮาเฮาปินมันก่อนต่อ
อืมเอาปิ้นมาก่อน
เออ โอ้ ฟันธงเลยบ่ปูนี่
ฟันท่งเลยไอ้ บ่มีโค้งสุดท้ายอีกแล้ว
ผมมีโค้งก็ไทยอีกแล้วมีแต่มาย่ำมือซื้อ
บ่ มีแต่ยำสิ
ขั้นที่มากะย่ำมือซื้อกันบ่
แม่นกันมากก็ดี
เอามือสุดท้ายเด้มันเคย
เอ้แต่แต่ว่ามือสุดท้ายกันเจ้าบ่มาเจ้าอั่นโทรมาหาเขาก็ได้
ลอยเด้ เออ เดี๋ยวขั้นบ่มาเดี๋ยวผมสิโทรมาถาม
เออโทรมาหามือมือเรียกออกกันละ
ขั้นขั้น เออมาบ่ได้เนาะ
อืมคันมาบ่ได้
อืม
ไอ้ต้องโทรมาถาม
ครับ
เอาใจบุญกันเราก็บ่มาเราโทรมาถามในมือเรียกออกกันน่ะ
ครับผม เอา คลิปแรกเขาปล่อยไปนี่คือศูนย์หกศูนย์เนาะปูเนาะ
อืม
แล้วก็ศูนย์หก
อืม
เออแล้วก็มีสองมีสองตัวเท่านั้น
เท่านั้น
เออบัดนี้คลิปนี้เป็นคลิปที่สองได้มาศูนย์สองหนึ่ง
อืม
ศูนย์สองหนึ่งตัวเดียวกับล่างเก้าหกหกหกสามหก แล้วก็หนึ่งเก้า ครับซีครับผม
ให้ระวังเก้ากับหกตัวเดียวกัน
เออ เออ ครับมันเอาหัวขึ้นทั้งสองหัวตีเอาหัวลงทั้งสองหัว
อืม อืม
อืม
ระวังไว้ดีซุ่ม
อืม กดหัวนี้กันหน่อยกันเมื่อกี้หัวหน่อยกด
อืม
เอฟซีเพิ่นจะว่าเด็กหกหัวหน่อยแผลว่าอีก
<laughs>
อืม ปู
อืม
แต่ว่า ชุดนี้ บ่เฮ็ดอีกแล้วมันบ่ปูบัดนี้อืม
บ่ สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายเลย
อืมคันมากกับมือมือเรียกสิออกมามายังมือนี้ก็ได้
มาแต่เช้าๆโอ้มายามมื้อแลง
อืม มายามมื้อแลงก็ได้
คันมายามมื้อเช้าเด้ปูบัดนี้
ยามมื้อเช้าก็เห็นคือเอาล่ะ
ยามมื้อเช้าแต่เช้าได้วะ
ได้
ตั้งแต่หกโมง
เออ
เออค่อย
ขออย่างเดียวว่าจะบิณฑบาตมา
โอ้เขาบิณฑบาตมาแล้วลงได้เลย
แม่น
เอาสั่นผมสิมาเอา เช้าๆออกจากบ้านตีห้าสิบ่ทันอยู่บ่
อืม เออ สำคัญ
เออ ออกจากบ้านตีหารถมา เอาให้ เอฟ ซี เอฟ ซี คนติดตามเพิ่นกำลัง ติดตามปูไหล
อืม
จุกเดียวนี่ ปู ปวดขาปวดแข้งเลยเนี่ยอืม
แต่ว่าสองสองตัวนั้น
อืม
เขาเจ้า นั่นอยู่แต่ว่ามันทาง
เออ
มันมันมายากเด้สามตัวที่เขา
อืมแม่น
เราก็จะตรงตรงอีกต่างหากเลย
รถ เออมันจะมาตรงๆนี่ยากอีหลีเนาะปูเนาะ
โอ้ยยาก
อืม
นอกจากที่ตด
ครับผม
นี่คืออยู่
อืม ให้มันตรงๆสินี่ห่วย โดนๆที่ไม่เห็นทีนึงเนาะปูเนาะ
ว้าย
เออนอกกันมาแต่สองตัวนั่นบ่
ก็จะว่า ปูว่า มันมันหายาก
ครับผม
เว้ามองมันแล้วเลย
ชั่วสิเจอทีนึง
เอ้ย
เอาครับ เอฟ ซี ครับผมแคปหน้าจอไว้เด้อครับ เอฟ ซี ครับผมเดี๋ยวโค้งสุดท้ายนะครับมือเลขออกก็ไว้สิมาตามให้ครับ เอฟ ซี ครับผมมาหาปูพี่ละ
อืม
ต้องไล่สดตะเศร้าครับ เอฟ ซี ครับผม จากครึ่งชั่วโมงนะครับเนาะเอาสารกิจมีขอยุติเพียงสำนีพอครับวันนี้คลิปหน้าสวัสดีครับ
อืม